สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nok Style สำหรับคลิปนี้กระผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ ศาสนาโซโรอัสเตอร์ เชิญไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ศาสนาโซโรอัสเตอร์หรือมัสดายัสนา เป็นศาสนาและปรัชญาศาสนาของอิหร่าน แบบเอกเทวนิยมโบราณอย่างหนึ่ง โดยเคยเป็นศาสนาแห่งรัฐจักรวรรดิ อะคิเมนิด พาเทีย และเซสซานิด ศาสนิกชนของศาสนาโซโรอัสเตอร์ทั่วโลกมีประมาณ สองจุดหก ล้านคน ศาสนาโซโรอัสเตอร์เกิดในภูมิภาคตะวันออกของจักรวรรดิเปอร์เซียโบราณ เมื่อนักปรัชญาศาสนาโซโรอัสเตอร์ปรับปรุงเทพเจ้า ของอิหร่าน ช่วงต้นให้ง่ายขึ้น โดยแบ่งเป็นสองฝ่ายคือ สเปนตาเมนยู คือฝ่ายวิสัยจิตก้าวหน้า และแองกราเมนยู คือฝ่ายวิสัยจิตทำลายล้าง ภายใต้พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เดียวชื่อว่า อาหุรามัสดะ ความคิดของโซโรอัสเตอร์นำสู่ศาสนาทางการ ซึ่งใช้ชื่อของเขาเมื่อราวศตวรรษที่หกก่อนคริสตกาล และมีอิทธิพลต่อศาสนาอื่นต่อมา ซึ่งรวมถึงศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และไยยนิยม พระอาหุรามัสดะคือพระเจ้าตามความเชื่อในศาสนาโซโรอัสเตอร์ คำว่ามัสดะ แปลว่าฉลาด พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าแห่งแสงสว่างหรือเทพเจ้าแห่งปัญญา เป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งดีทั้งปวง ซึ่งในเปอร์เซียโบราณนับถือเป็นเทพเจ้าสูงสุด พระเจ้าแห่งความดีจะต้องต่อสู้กับพระเจ้าแห่งความชั่ว จากการค้นคว้าเกี่ยวกับศาสนาโซโรอัสเตอร์ ทำให้เป็นที่กระจ่างชัดว่า ศาสดาโซโรอัสเตอร์ ได้พยายามทำการต่อสู้กับความงมงายทางศาสนาของชาวอารยัน หนึ่งในนั้นก็คือการที่เขาปฏิเสธว่าตนมีส่วนร่วมในการชวนเชื่อสู่พระอาหุรามัสดะ แต่ไม่มีใครทราบถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่การนับถือเทพเจ้าสองฝ่าย คือฝ่ายแสงสว่างกับฝ่ายความมืด ว่าเริ่มตั้งแต่สมัยใด ซึ่งในคัมภีร์หมวดที่หนึ่งของอเวสตะ ได้ระบุไว้ว่าเทพเจ้าแห่งความชั่วต้องเผชิญหน้ากับเทพเจ้าแห่งความดี มิใช่เผชิญกับพระอาหุรามัสดะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุด ในโซโรอัสเตอร์พระอาหุรามัสดะ มีบริวารทั้งหมดหกองค์ ซึ่งมีความสูงดั่งพระยาเวห์หรือเอกเทวะตามความเชื่อในศาสนาอับราฮัม และมีการจัดกองกำลังเพื่อสู้รบกับฝ่ายอธรรม ตามความเชื่อของโซโรอัสเตอร์โลกจนถึงปัจจุบันมีอายุ หนึ่งหมื่นสองพัน ปี เทพเจ้าแห่งความดีทำการปกครอง สามพัน ปี และในช่วงเวลานี้เทพเจ้าแห่งความชั่วได้ใช้ชีวิตอยู่ในความมืด เมื่อเขาออกมาเพื่อเผชิญกับเทพเจ้าแห่งความดี โดยเทพเจ้าแห่งความดีได้ให้เวลาเขาในการต่อสู้เป็นเวลา เก้าพัน ปี ซึ่งเขามั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน โดยทั้งสองฝ่ายได้เริ่มทำการสร้างสิ่งที่ดีและชั่วขึ้นบนโลกใบนี้ และสู้กันด้วยวิธีนี้จนกระทั่ง สามพัน ปีผ่านไป โซโรอัสเตอร์ถูกสร้างขึ้น ทำให้กองทัพฝ่ายเทพแห่งความดีแข็งแกร่งขึ้น จนได้รับชัยชนะนั่นเองครับ นี่ก็เป็นความน่าสนใจแล้วก็ความเป็นมาแบบย่อๆนะครับของศาสนาโซโรอัสเตอร์ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ